สวัสดีครับ บ่าวแก้วครับ มาสูบปลาบ่นี่ มาสูบปลาบ่ว่าหนองนี่เด้ นี่ บ่ว่าหนองนี่ หนองข้างกัน หนองน้อยๆ หนองน้อย ตัวนี้หนองใหญ่สูบบ่ไหวดอก <coughs> เดี๋ยวสูบหนองน้อยๆ สูบหนองน้อย มันจกใหม่นะ สิจกใหม่แล้วก็เอารถมาจกใหม่ให้มันเอาน้ำใส่ เอาปลามาลงใหม่อีก <coughs> ยังไออยู่เด้จัง โอ้ย <coughs> หายากินก่อน หายาแก้ไอไปถ่าอยู่กระต๊อบพุ้นเด้อ คันบกแล้วจั่งบอกแหน่ สิมาเบิ่งดอกว่าลงไปเก็บหัวมันได้ ค่อยเก็บเอา ตัวใหญ่ๆ เอาจ่งไว้จักตัวสองตัวก็พอ ปลามันได้หลายอยู่ตัวนี้ ตัวใหญ่สิเอาไปแบ่งกันกิน บ่ขายดอก แบ่งกันกิน